สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ ภายในห้องรับรองที่3สารเลว บอกข้ามาว่าใครเป็นคนเพิ่มราคา ข้าจะได้ไปฆ่ามันซะ ในห้องนี้มีเพียงแค่สองคนเท่านั้น และพวกเขาทั้งสองดูเหมือนจะมีอายุอย่างน้อย 40 ปี คนที่พูดนั้นสูงและผอมเพรียว และลักษณะที่โดดเด่นที่สุดในตัวเขาก็คือ แขนยาวที่หนาและแข็งแรงเป็นพิเศษ ซึ่งมันใหญ่เป็นอย่างน้อย2 เท่า ของแขนซ้ายของเขา ร่างกายทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะปลดปล่อยรัศมี ที่คล้ายกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ออกมา ชายอีกคนตัวเล็กกว่าและผอมกว่ามาก แต่ศีรษะของเขากลับใหญ่โตเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้ดูเหมือนตุ๊กตาหัวโต บนศีรษะของเขามีผมเพียงไม่กี่เส้น และพวกมันมีสีเหลืองทั้งหมด แต่ดวงตาของเขากลับเปล่งประกาย ราวกับแสงระยิบระยับ ขณะที่เขากระพริบตา ข้าคิดว่าเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นใคร หากเราไม่สามารถนำของสิ่งนี้กลับไปให้นายน้อยของเราได้ อย่างน้อยเราก็ต้องรู้ให้ได้ว่า เราต้องฉกชิงมันจากที่ไหน ขณะที่เขาพูด ชายศีรษะใหญ่ก็หลีตาลงเล็กน้อย จากนั้นอากาศภายในห้องรับรองทั้งหมด ก็เริ่มบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงทันที ความรู้สึกนี้คล้ายกับคนที่ตกอยู่ในภวังค์มองเห็นระลอกคลื่นความร้อนเหนือเปลวไฟที่โหมกระหน่ำ และทั้งห้องก็กลายเป็นภาพลวงตา ห้องรับรองแต่ละห้องจะมีผู้จัดประมูล และสาวใช้สองคน คนแรกที่รู้สึกถึงความรุนแรงนี้คือสามสาวเจ้าหน้าที่ประมูล ขณะที่ร่างกายของพวกนางสั่นสะท้าน ดวงตาของพวกนางก็พลันว่างเปล่า และพวกนางทำได้เพียงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ราวกับหยั่งรากลงกับพื้น และไม่สามารถขยับได้แม้แต่นิ้วเดียว ชายศีรษะใหญ่นั่งลงบนโซฟา พร้อมกับกวักมือเรียกผู้จัดประมูลระดับดำ และพูดว่า เจ้า มาตรงนี้ ผู้จัดประมูลระดับดำรีบก้าวไปอย่างเร่งรีบ และหยุดตรงหน้าเขาราวกับตกอยู่ในภวังค์ออกไปตามหาคนที่เพิ่มราคา เป็น150เหรียญพูดทอง ค่ะ ผู้จัดประมูลระดับดำโค้งคำนับ ด้วยความเคารพ ก่อนจะหันหลังออกจากห้องไป หากสร้างกวนชานวิญญาจารย์และคลังดูดวิญญาณ ซึ่งเคยเผชิญหน้ากับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ระหว่างการประลอง ระหว่างการแข่งขันประลองวิญญาณ โรงเรียนระดับสูงทั่วทั้งอาณาจักรได้เห็นฉากนี้ เขาจะต้องประหลาดใจอย่างมากเป็นแน่ เพราะชายหัวโตคนนี้สามารถสะกดจิต และควบคุมจิตใจผู้คนหลายคนได้อย่างง่ายดายโดยไม่แม้แต่จะปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขา แม้ว่าพวกเขาจะเป็นแค่คนธรรมดาเพียงไม่กี่คนก็ตาม แต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่อัศจรรย์และน่าเหลือเชื่อ ชายแขนหนากระซิบว่า พี่รอง ท่านช่างแข็งแกร่ง ทำไมเราไม่ควบคุมผู้คนในการประมูลนี้ แล้วเอาสินค้าไปเล่า ขณะที่เขาพูด ในดวงตาของเขาพลันปรากฏแสงอันแรงกล้า และแขนขวาอันแข็งแกร่งของเขาก็ปริแตกหลายครั้งติดต่อกัน เสียงเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากกระดูกของเขา แต่กลับเป็นเสียงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสอากาศรอบๆแขนของเขา ชายศีรษะใหญ่ส่ายศีรษะ ไม่ เราทำแบบนั้นไม่ได้ สนามประมูลแสงดาวแห่งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิซิงลัว ทั้งยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสำหรับการประมูลระดับสูงสุด ข้าสัมผัสได้ถึงรัศมีอันทรงพลังอย่างน้อยสี่รัศมีที่นี่ จะต้องมีสี่ราชทินนามพรหมยุทธ์อยู่ที่นี่อย่างแน่นอน เจ้าอยากตายหรือไง เว้นแต่ว่าผู้อาวุโสสำนักของเราจะอยู่ที่นี่ เราไม่อาจบรรลุสิ่งที่ตั้งใจได้ ใจเย็นไว้ ตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปีนี้ ไม่ได้ถูกดูดซับได้ง่ายๆ ต่อให้พวกเขาชนะการประมูลแล้วอย่างไร ตราบใดที่เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่ถูกต้องได้ เราก็สามารถเอามันกลับมาได้เสมอ สถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้ได้เกิดขึ้นกับห้องรับรองหลายห้องเช่นกัน และมันต่างกันเพียงวิธีการที่พวกเขาใช้ในการค้นหาข้อมูลเท่านั้น ด้วยความร่วมมืออันเป็นความลับของสนามประมูลแสงดาว ตัวตนของสมาชิก โรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา จะหลงเหลืออยู่ได้อย่างไร ท้ายที่สุด ตัวเลข 150 ล้านเหรียญภูตทอง ก็ไม่เพิ่มขึ้นอีกต่อไป ตัวเลขอันมากมายมหาศาลนี้ทำให้ทุกคนต่างสะพรึงกลัว ไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งเพียงใด เป็นไปตามที่คาดไว้ พวกเขาทุกคนต่างเกรงกลัวข้า ในห้องรับรองที่สอง เซียวหงเฉินพ่นลมหายใจและหันศีรษะไปทางผู้อาวุโสมา จากนั้นเขาก็พูดว่า ผู้อาวุโสมา สมบัตินี้จะเป็นปัญหาสำหรับเราแน่ ในระหว่างขั้นตอนการส่งมอบและการทำธุรกรรม ในการประมูลครั้งนี้ ความปลอดภัยของเราไม่อาจรับประกันได้ เมื่อการแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้น ให้นำมันกลับไปที่โรงเรียนของเราทันที และส่งต่อให้บรรพบุรุษของเราเมื่อเข้าไปในหอเมงเตอ มาดูกันว่าใครจะกล้าซ่อนแผนการร้ายไว้ได้อีก ผู้อาวุโสพยักหน้าและกล่าวว่า ควรเป็นเช่นนั้น เรายังต้องพยายามไม่ทำตัวโดดเด่น หายากมากที่จะเห็นสินค้าประมูล ที่มีมูลค่าหลายร้อยล้าน ในประวัติศาสตร์ของดินแดน ข้าจะกลับผ่านช่องทางลับในหอมิงเตอร์ของจักรวรรดิซิงหลัว ห้องรับรองที่หนึ่ง จักรพรรดิแห่งซิงหลัวฟังข่าวทั้งหมดที่ถูกส่งถึงพระองค์ และรอยยิ้มบนพระพักตร์ก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ 150 ล้านเหรียญพูดทอง หอมิงเตอร์ ข้าหวังว่าเจ้าจะชอบของขวัญที่ข้ามอบให้ หลังจากที่พระองค์ตรัสจบ พระองค์ทรงยืนขึ้นอย่างช้าๆ และหน้าจอวิญญาณที่อยู่ตรงพระพักตร์พระองค์ก็แยกออก จากนั้นร่างของจักรพรรดิแห่งซิงหลัวก็หายไปในทางเดินลับนั้น ช่องทางลับของห้องรับรองทุกห้อง เปิดให้แขกที่เข้าร่วมในการประมูลออกไปอย่างลับๆ ซึ่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น หวังเหวียนไม่ได้เก็บสิ่งที่ประมูลไว้ได้กับตัวเองในครั้งนี้ ตาเยาเหิงเป็นผู้จ่ายดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราช ส่วนเขาได้เก็บอาวุธวิญญาณศึกระยะประชิดระดับ 8 ที่หายากไว้ในกระเป๋าของเขาเอง สำหรับกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ 6 ครบชุดนั้น เขาได้ส่งต่อไปยังเหอไช่โทโดยตรง ซึ่งไม่มีใครในโรงเรียนซือไหลเคอร์มีความรู้เรื่องอาวุธวิญญาณมากไปกว่าเขา และเป็นการดีที่สุดสำหรับเขา ที่จะเก็บสิ่งนี้ไว้ เหอไช่โทเก็บกระสุนปืนใหญ่ทั้ง 12 นัดไว้ อย่างระมัดระวัง เขาตื่นเต้นมาก จนใบหน้าสีแทนของเขาแดงก่ำ แม้ว่ากระสุนปืนใหญ่จะเป็นเพียงระดับ 6 แต่ก็ไม่สามารถประเมินมันต่ำได้ พวกมันไม่สามารถวัดได้ด้วยใช้อาวุธวิญญาณธรรมดาทั่วไป เนื่องจากสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียว พลังของกระสุนปืนใหญ่ระดับ 6 เหล่านี้ จึงน่ากลัวกว่าอาวุธวิญญาณระยะไกลระดับ 8 มาก ในตอนนี้กระสุนที่ทรงพลังที่สุด ที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์รู้จักนั้น มีเพียงระดับ 8 ซึ่งกระสุนปืนใหญ่ระดับ 8 สามารถทำลายเมืองขนาดเล็กได้ และมันถูกผลิตขึ้นในจำนวนจำกัด โดยจักรวรรดิสุริยันจันทรา เพื่อใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้ หวางหยวนสั่งเขาเป็นพิเศษว่า อย่าใช้พวกมันในระหว่างการแข่งขัน ในเวลานี้ ทุกคนได้กลับมายังโรงแรม แกนสิงหวงอย่างเงียบๆ และในวันพรุ่งนี้พวกเขาจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลัง หลังจากกลับมาที่ห้อง หัวอุ๋ยเฮาและหวังตงก็เริ่มฝึกฝนตามปกติ เมื่อพลังเฮาตงถูกกระตุ้น และเสริมด้วยกระดูกแขนซ้ายแสงทอง ในไม่ช้าทั้งสองก็เข้าสู่สภาวะการทำสมาธิ หัวอุ๋ยเฮาไม่รู้ว่านอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงและจักรพรรดินีน้ำแข็งกำลังสื่อสารผ่านจิตของพวกเขาในจิตสมุทรของเขา มนุษย์เริ่มมีความชั่วร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาได้เพ่งเล็งมาที่แดนเหนือสุดแล้ว เผ่าพันธุ์ของเรา จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวอย่างโกรธจัด หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองถอดถอนใจ โกรธแล้วจะมีประโยชน์อะไร เจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ได้งั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้น ในแง่หนึ่ง เราไม่สามารถปฏิบัติต่อตัวเองในฐานะสัตว์วิญญาณได้อีกแล้ว หลังจากที่เราหลอมรวมกับอุยเฮา ตอนนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของอุยเฮา และอาจพูดได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ โลกนี้เป็นเรื่องของการอยู่รอดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด มนุษย์ได้ฆ่าสัตว์วิญญาณมานับไม่ถ้วน แต่เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มนุษย์ปรากฏขึ้น เมื่อหลายหมื่นปีก่อน เมื่อดินแดนเพิ่งถูกสร้างขึ้น พวกมันเป็นเพียงอาหารสำหรับสัตว์วิญญาณอย่างพวกเราเท่านั้น จักรพรรดินีน้ำแข็งดูเหมือนจะสงบลงเล็กน้อย มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวจริงๆ มีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมากมายที่มีชีวิตอยู่ มาหลายหมื่นปี อย่างเช่นพวกเรา แต่เรายังคงเป็นสัตว์วิญญาณตราบเท่าที่ดินแดนยังมีอยู่ และสิ่งที่เราพัฒนามีเพียงพลังของเราเท่านั้น แต่เมื่อมองดูมนุษย์ พวกเขากลับสร้างเมืองและคิดค้นวิธีการฝึกฝนที่หลากหลาย ทั้งยังมีอาวุธวิญญาณที่คุกคามการดำรงอยู่ของเรามากขึ้น ข้ากังวลจริงๆว่าในอนาคตอันใกล้นี้ สัตว์วิญญาณจะหายไปจากโลกนี้อย่างสมบูรณ์ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองกล่าวว่า มันก็อาจเป็นไปได้ ข้อบกพร่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราคือ เราไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน ยิ่งสัตว์วิญญาณแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำในลักษณะนี้มากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างเช่น เผ่าแมงปองยกน้ำแข็งของเจ้า จะเต็มใจรวมกลุ่มกับปีศาจหิมะไททันภายใต้ราชาปีศาจหิมะไททันหรือไม่ มนุษย์มีความได้เปรียบเหนือเผ่าพันธุ์ของเรา อย่างมาก ขณะเดียวกัน มนุษย์ก็มีความชำนาญในการสร้างและการคิดค้น เราไม่สามารถเทียบกับพวกเขาในด้านนี้ได้ พวกเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลในดินแดนนี้ และพวกเขาจะเป็นเช่นนั้นต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า ข้าดูไม่ออกเลย เจ้าสามารถบอกทุกอย่างได้อย่างชัดเจนจริงๆ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า หากไม่ใช่ เจ้าคิดว่าข้ามีชีวิตอยู่มานับล้านปี เพียงแค่นอนหลับอย่างนั้นหรือ หรือว่าไม่ใช่ล่ะ จักรพรรดินีน้ำแข็งตอบ พร้อมกับแสร้งทำเป็นประหลาดใจ ไม่ใช่แน่นอน หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองตอบกลับอย่างโกรธเคืองเล็กน้อย จักรพรรดินีน้ำแข็งดูเหมือนจะรู้สึกดีขึ้นมาก นางถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า หลังจากสูญเสียพลังที่สามารถควบคุมทุกสิ่งรอบตัวได้ ข้าก็คิดมากกว่าที่เคยเป็นมา แม้ว่ามนุษย์จะมีพลัง แต่พวกเราสัตว์วิญญาณก็เป็นผู้ปกครองโลกนี้มาก่อน บางทีเราอาจจะยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันมากนัก ในตอนนี้ แต่ถ้าการดำรงอยู่ของมนุษย์ส่งผลต่อการอยู่รอดของสัตว์วิญญาณอย่างเรา สัตว์วิญญาณก็จะตอบโต้มนุษย์กลับเช่นกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองตอบอย่างเกียจคร้าน ไม่ว่าอะไรก็ตาม ตอนนี้ข้าเป็นเพียงวงแหวนวิญญาณ ตราบใดที่อุยเฮาไม่เป็นอะไร ข้าก็จะไม่สนใจเรื่องอื่น และอย่าบังคับอุยเฮา เขาทำงานหนักมากพอแล้ว มีวลีหนึ่งที่มนุษย์พูดได้ดีคือ ทุกอย่างต้องทำอย่างถูกต้อง มาเถอะ มานอนด้วยกันสักพัก ใครจะนอนกับเจ้ากัน จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวอย่างโกรธจัด หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองพ่นลมและพูดว่า ตอนนี้เราไม่มีร่างกายแล้ว อีกทั้งยังถูกผนึกในจิตสมุทรของอุยเฮา หากเราไม่นอนด้วยกัน แล้วเราจะทำอย่างไร ไม่ว่าเจ้าจะยอมรับหรือไม่ ข้าขอนึกภาพเอาเองไม่ได้หรือ ว่าฮ่าฮ่า เจ้ามันเลว เคียงข้างแมงป่องที่รักของข้า การนอนหลับ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองเงียบไป และในที่สุดจักรพรรดินีน้ำแข็งก็หัวเราะ หลังจากกดจัดไปครึ่งค่อนวัน คนเลว ข้าไม่ยอมให้เจ้าเอาเปรียบข้าแน่ ถ้าหากข้าไม่ได้ล้มเหลวในการพยายามทะลวงผ่านคอขวด แปลกจริง ทำไมข้าถึงรู้สึกคุ้นเคย เมื่อได้เห็นตัวอ่อนของสัตว์วิญญาณตัวนั้นกัน อย่าบอกนะว่าสัตว์วิญญาณแสนปีมาจากแดนเหนือสุด แต่ถ้าเป็นเพียงสัตว์วิญญาณแสนปีที่เตรียมจะเกิดใหม่เป็นมนุษย์ทำไมข้าถึงรู้สึกคุ้นเคยเช่นนี้กัน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือท้องฟ้าอันแจ่มใสในจัตุรัสซิงลัว หลังอาหารเช้า หากมีใครยืนอยู่ที่ริมหน้าต่างของโรงแรม ก็คงสามารถมองเห็นฝูงชนที่พลุกพล่านในจัตุรัสซิงหลัวจากระยะไกลได้อย่างชัดเจน รอบ 16 ทีมสุดท้ายแบ่งออกเป็น 4 นัดต่อวัน ซึ่งใช้เวลาทั้งสิ้น 4 วัน ในฐานะผู้ชนะครั้งก่อนหน้า ของการแข่งขันนี้ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จึงเป็นคนแรกที่เข้าแข่งขัน ในรอบนี้ ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาคือโรงเรียนวิญญาณ ราชวงศ์โต้หลิง มีราชาวิญญาณ 5 คน ทั้งยังเป็นโรงเรียนชั้นนำในจักรวรรดิโต้หลิง หวางตงวางมือบนไหล่ของห้วยเฮาและถามว่า เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ เจ้าประหม่าหรือว่าตื่นเต้น หัวอีเฮายิ้มและกล่าวอย่างทะเลนว่า ไม่ใช่ทั้งคู่ ข้ากำลังคิดว่าหากเราเป็นผู้ชนะ เราจะสร้างสถิติผู้ชนะที่มีอายุน้อยที่สุดหรือไม่ หวังตงหัวเราะ ช่างเด็กน้อยอะไรเช่นนี้ รอจนกว่าเจ้าจะได้เป็นผู้ชนะก่อนเถอะ หัวอุ๋ยเฮาพูดอย่างโกรธเคือง เจ้ากล้าที่จะสอนข้า แม้ว่าเจ้าจะอายุน้อยกว่าข้างั้นหรือ เจ้าไม่มั่นใจหรือไง อย่าลืมว่าเราได้ อย่าพูดนะ หวังตงปิดปากของเขา และผลักคำพูดของเขากลับลงไปในลำคอ หัวอุ๋ยเฮาเองก็เข้าใจเช่นกัน เขาเกาศีรษะและดึงมือออก ข้าแค่ตื่นเต้นนิดหน่อยน่ะ หวังตงทอดถอนใจและกล่าวว่า เจ้าคิดว่าข้าไม่เห็นแววตาพึงพอใจในดวงตาของเจ้าอย่างนั้นหรือ อย่าลืมว่าไม่ว่าทักษะวิญญาณของเราจะแข็งแกร่งเพียงใด การฝึกฝนของเราในปัจจุบันก็ยังไม่เพียงพอ เด็กน้อย รู้จักประมาณตนบ้าง เราไม่ใช่กำลังหลัก หัวอุ๋ยเฮาหัวเราะและพูดว่า หนูน้อยหวังตง เจ้าเป็นที่ปรึกษาที่ดีของข้าจริงๆ ขอบคุณที่เตือนข้า พูดตามตรง กระดูกแขนซ้ายแมงป่องหยกน้ำแข็ง ไม่ได้ทำให้ข้าสงบลงเลย เพียงแต่ว่าข้าไม่สามารถระงับความตื่นเต้น จากความสำเร็จของการทดลองของเราได้ ดูเหมือนว่าเราจะถูกลิขิตให้อยู่คู่กัน หวังตงหน้าแดงและโต้กลับว่า ไร้สาระ ใครกันที่ถูกลิขิตให้อยู่กับเจ้า หัวอุ๋ยเฮาตอบโดยใบหน้ายิ้มแย้มว่า ทำไมเจ้าถึงหน้าแดงเล่า เจ้าต้องคิดอะไรบางอย่างที่ไม่ดีแน่ๆ ไม่เป็นไร ที่เจ้ายังเด็ก และไม่เคยเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้อง แต่จิตใจของเจ้ากลับเต็มไปด้วยความคิดสกปรก หัวอุ๋ยเฮา เจ้าอยากเจ็บตัวหรือไง หวังตงคว้าไหล่ของเขา หัวอุ๋ยเฮาพลิกตัวของเขาและหลบเลี่ยง ขณะที่ทั้งสองกำลังเล่นสนุก หวางหยวนได้เดินออกมาจากห้องของเขาโดยบังเอิญ หัวอุ๋ยเฮาจึงเดินไปหลบข้างหลังเขา ซึ่งทำให้หวังตงไม่สามารถคว้าเขาไว้ได้ทันเวลา หวางหยวนหัวเราะและกล่าวว่า พวกเจ้าสองคนกำลังทำอะไรกัน วันนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์กำลังจะส่งรายชื่อผู้เล่น ที่แข็งแกร่งที่สุดของทีม เข้าร่วมการแข่งขัน ดังนั้นหวางหยวนจึงผ่อนคลายขึ้นมาก โดยมีจักรพรรดิวิญญาณสองคน ควบคู่ไปกับแผนการและกลยุทธ์ของเขา พวกเขาจะไม่สามารถชนะได้หรืออย่างไร หัวอุ๋ยเฮายิ้มและกล่าวว่า ไม่มีอะไรครับ แค่มีคนบ้าเท่านั้น เจ้านั่นแหละคนบ้า หวังตงตอบอย่างโกรธเคือง เขายังคงไล่ตามหัวอีเฮา แต่หัวอีเฮากลับไม่ได้วิ่งหนีในครั้งนี้ หลังจากที่เขาถูกจับได้ เขาก็พูดขึ้นทันทีด้วยท่าทางจริงจังว่า หยุดได้แล้ว เรากำลังจะมีการแข่งขันเร็วๆนี้ การอยู่นิ่งๆจะช่วยให้เรารักษาตัวให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เจ้า ลองคิดแผนการนี้อีกทีสิ หวังตงดึงหูของเขา และหัวอีเฮาก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด โชคดีที่คนอื่นๆเพิ่งออกจากห้อง มารวมตัวกันเพื่อเดินออกไปนอกโรงแรม หัวอีเฮาจึงสามารถหลีกเลี่ยงวิกฤตนี้ได้ อย่างไรก็ตาม มีความบังเอิญมากมายที่เกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อพวกเขามาถึงบันได ผู้คนจากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา ก็ออกมาจากห้องของพวกเขาเช่นกัน และทั้งสองทีมก็ลงบันไดไปพร้อมกัน วันนี้ผู้อาวุโสมาไม่ได้เป็นผู้นำของโรงเรียน วิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา แต่กลับเป็นชายอีกคน ชายคนนั้นยิ้มและพยักหน้าให้หวังเหวียน หวังเหวียนจึงตอบกลับตามมารยาท ทว่านักเรียนของทั้งสองโรงเรียนกลับไม่ได้เต็มใจมากนัก เซียวหงเฉินมองเห็นหัวอีเฮาได้อย่างรวดเร็ว และใบหน้าของเขาก็เปล่งประกายด้วยรอยยิ้มของผู้ชนะ เขายิ้มและกล่าวว่า วิญญาณยุทธคู่ เจ้าช่างน่าทึ่งจริงๆ แม้ว่าหวังตงและหัวอีเฮาจะต่อสู้กันก่อนหน้านี้ แต่หวังตงกลับปกป้องหัวอีเฮาโดยไม่ลังเล และพูดอย่างประชดประชัน ท่านลุง ท่านเป็นใคร ท่านลุง เซียวหงเฉินเบิกตากว้าง ขณะที่มองไปยังหวังตง เขาชี้มาที่จมูกของเขาและพูดว่า เจ้าเรียกข้างั้นหรือ หวังตงแสดงท่าทางไร้เดียงสาและกล่าวอย่างไม่สะทกสะท้านว่า ก็ใช่นะสิ ท่านลุง เซียวหงเฉินอายุยังไม่ถึง15 ปี แม้ว่าเขาจะดูเย่อหยิ่งมาก แต่เขาก็ยังไม่แก่ขนาดนั้น หนวดสั้นเหนือริมฝีปากของเขา เป็นสัญลักษณ์ของวัยแรกรุ่น แต่ตอนนี้หวังตงกลับทำให้มันดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของชายวัยกลางคน ข้าแก่ขนาดนั้นเลยหรือ เซียวหงเฉินแทบพูดไม่ออก ขณะที่เขามองไปยังหวังตง หวังตงพยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่า ท่านก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้น ท่านคงจะเป็นอาจารย์ของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทราเป็นแน่ ใช่หรือไม่ท่านลุง หยุดเรียกข้าว่าลุงได้แล้ว เซียวหงเฉินรู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะเป็นบ้า โดยปกติ เขาเป็นคนที่ชอบโอ้อวดตัวเอง นอกจากเมิ่งหงเฉินน้องสาวของเขาแล้ว จึงยังไม่มีใครในทีมที่เต็มใจจะช่วยเขา ทว่าพวกเขากลับหัวเราะแทน เมิ่งหงเฉินกล่าวอย่างรำคาญว่า นี่เด็กน้อย ดูให้ดีๆสิ พี่ชายของข้าอายุเพียง 14 ปี และเขายังอายุไม่ถึง 15 ปีด้วยซ้ำ เขาไม่ใช่ลุงหรอกนะ หวังตงหันไปทางเมิ่งหงเฉิน และแววตาของเขาก็เปลี่ยนไปทันที มันเป็นรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาด ซึ่งแสดงความชื่นชม3ส่วน ความผูกพัน6ส่วน และความปรารถนา1ส่วน พี่สาว ท่านงดงามมาก เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ